สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น WILDTRAK นะครับเป็นตัวขับสองนะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับราคาขายที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวดูว่านิดหน่อยแล้วจะหล่อขนาดไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยดูด้วยว่าพาไปดูด้วยว่ารถคันนี้นะครับมีอุปกรณ์เอ่อเรียกอะไร option ของรถอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ รถคันนี้นะครับต้องบอกว่าทำการเปลี่ยนนะครับชุดแต่ง นะครับด้านหน้าด้วยนะครับเป็นของ RAPTOR อ่ะเดี๋ยวดูแต่ละชิ้นนะครับว่า พอแต่งแล้วนะครับจะลงตัวหรือว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับเริ่มจากตัวของฝากระโปรงนะครับอันนี้เราก็ใส่ในส่วนของสกู๊ปนะครับสกู๊ปเนี่ยทรงเดียวกับของ RAPTOR นะครับทำสีดำด้านนะครับแล้วก็ ตัว รถนะครับมีการตกแต่งเพิ่มก็คือตัวของครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับ อะคริลิกนะครับติดฝากระโปรงนะครับคำว่า Ranger สีดำด้านนะตัว ชุด กระจังหน้านะครับกระจังหน้า เอฟ วาย ดี สีดำด้านนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยไฟหน้านะครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับคันนี้อย่างที่ไปบอกนะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือทำการเปลี่ยนชุดกันชนหน้านะครับเป็นชุดกันชนหน้าของ RAPTOR นะครับ RAPTOR ทำสีดำตัดกับสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกนะครับมาให้แล้วนะครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับตัวรถเนี่ยจะมีหูลากนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับด้านข้างก็ทำคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเนี่ยจะรับกับตัวของกันชนด้านหน้านะครับทำเป็นสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะรับกันมานะครับตัวล้อแม็กกับยางถูกเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กเนี่ย จะเปลี่ยนเป็น ลายก้านวายนะครับอ่าแล้วก็ใส่คู่กับ ยางดีเซนตินะครับ all terrain นะครับซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ต้องบอกว่า อพอใส่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของเรานะครับ ตัวรถนะครับ เดี๋ยวจะมีในส่วนของ ราวหลังคานะครับราวหลังคามาอยู่แล้วอันนี้ใช้งานได้จริงนะ นะครับตัวรถเนี่ยกระจกด้านข้างนะครับเป็นสีเทามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับมือเปิดนะครับอ่าตรงนี้ จะเป็นกุญแจ keyless นะครับใส่ตัวครอบมือเปิดเข้าไปนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างข้างรถให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะครับ อ่า กุญแจ keyless ก็ใช้งานได้นะเวลาล็อกก็แค่สัมผัสตรงนี้นะครับเวลาปลดล็อกก็แค่สอดมือเข้าไปนะครับ มาลายข้างนะครับมีมาให้จากโรงงานสีดำขนาดใหญ่นะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่า อ๋อจะมีในส่วนของ sport bar นะครับสีเทาตัดสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตัวของครอบฝาถังน้ำมันนะครับนี่จะมีมาให้สีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยด้านหลังนะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับตัว Wildtrak จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ นะครับด้านท้ายนะครับมีที่เหยียบขึ้นนะครับซ้ายขวาสองฝั่งนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายไฟท้าย แอล อี ดี นะครับตอนนี้ใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายสีดำนะครับมาให้ด้วยนะครับ ตัวรถนะครับยังมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังนะครับฝังใต้โลโก้นะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกนะครับดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ตรงขอบกระบะนะครับแล้วก็ จะมีกุญแจล็อกสำหรับตัว Wildtrak นะครับอ่าด้านท้ายเองก็มีกันชนนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะนะ อ่า อันนี้คือในส่วนของ รถ Wildtrak นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับเผื่อ เพื่อนๆนะครับหรือว่า คุณลูกค้านะครับยังไม่เคยเห็นนะ อ่า อันนี้เบาะหนังนะครับเบาะหนังของ Wildtrak จะมีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นปักคำว่า Wildtrak นะครับเบาะสีดำและสีส้มนะครับแล้วก็จะมีแอร์แบ็กด้านข้างนะครับอ่าตัวเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับมี push start ที่ไปบอกครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้แล้วนะครับ อ่าไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวปรับไฟนะครับปรับเดินแสงหน้าไมล์ได้ด้วยแสงเดินไมล์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้หน้าปัดนะนี่ขนาดแปดนิ้วนะครับภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ ตัวของกระจกมองหลังก็เป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ อ่าอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะเสียบไว้สำหรับต่อพวกกล้องบันทึกนะครับอ่า ตัวจอนะครับจอกลางก็ขนาดใหญ่สิบสองนิ้วนะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ อ่าแยกได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับแบบไร้สายด้วยนะไม่ต้องเสียบสายไว้นะครับ อ่ามีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะช่องชาร์จยูอ่าช่องชาร์จไร้สายนะ ตัวของ เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะมีบวกลบแบบนี้นะครับตัวบวกลบเนี่ยก็สามารถเลือกเกียร์ธรรมดาได้นะครับเบรกมือนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่ตรงนี้นะ มีสี่โหมดนะครับระบบป้องกันการลื่นไถลมีให้นะครับแล้วก็ระบบ auto start stop สำหรับ รถตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้ด้วยนะครับถ้ารำคาญก็สามารถปิดได้นะตัวนี้นะครับ ตัวของ Wildtrak เนี่ยตัวเก๊ะจะมีสองชั้นนะคือชั้นบนนะครับเปิดตรงตรงตรงนี้นะแล้วก็ด้านล่างนะครับเปิดด้านล่างนะครับ อ่ามีไฟ ambient ตัว Wildtrak นะครับอันนี้ไม่ได้เปิดโชว์ อ่ะ ต้องบอกว่าถ้าใครมองหารถ Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับจุดเด่นของเขาคือตัวราวหลังคา sport bar นะครับแล้วก็ อ่าด้านในก็จะเป็นพวกเบาะหนังนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับจอกลางขนาดใหญ่ นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครชอบนะครับแล้วก็อ๋อดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับถ้าใครชอบอ่ารถ Wildtrak นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ก็ สามารถสอบถามรายละเอียดกับบอยได้เลยนะครับโปรโมชั่นดีๆมีอยู่มีรอคุณอยู่นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่าจะ add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ